สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อู่ อเจริญ การช่างครับ อู่ช่างอาร์ตครับ ต่อรถ ฉีดยาตัดใบข้าว หว่านข้าวครับ3ระบบนี่ กำลังขึ้นครับ อยู่กับ ช่างเปา เร่งมือหน่อยนะ
เต็มที่แล้วพี่
เต็มที่แล้ว ช่างเปาทำไมท่อมันยาวจังคันนี้
ยังไม่ได้ตัดเลย
โอ้ยังไม่ได้ตัดโอ้เอาแบบนี้เลยไหม
สั้น
สั้นนะ ยาวไป อันนี้กี่แรงม้าเนี่ย
35แรง
35ยันมา
เห็นมาก
3สูบ พี่อาร์ตเอายาวแบบนี้เลยนะ
ตัดดีกว่ามั้งไอ้ยาวเดี๋ยวโอ้โหมันจะดังทุกคนนะ ลองเสียงลองอะไรลองได้แต่
ลองได้ไหม
ไม่มาตอนนี้ยังลองไม่ได้แต่ว่ายาวๆอย่างเงี้ยลองได้แต่ว่าต้องหาที่ยึดอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวคอเคอก็หัก
ใช่ มันยาวเกินนะ
มันยาวนั่นเกิน
ครับ
แต่เดี๋ยวเราก็ทำแหละเอาพอสมควรพอประมาณให้เลยล่มเราไป
อันนี้สเปคเป็นไงพี่
ตัวนี้สเปคใหญ่เลยตัวท็อปเลย
ตัวท็อปเลย
เป็นปั๊มเบอร์20เครื่องใหญ่เครื่องยันมา
ครับ
35แรงเทอร์โบ ตัวเดิมไฮดราเหมือนเดิม
ครับ
เราเน้นเหมือนเดิม
ตัวนี้กี่ระบบ
ตัวนี้2ระบบ ฉีดกระตัด
ครับ
เจ้าของเขาอีกคันม่วงที่ไปงานพิจิตร
อ๋อจำได้
คันที่ไปโชว์งานพิจิตร
ครับ
นั่นแหละเจ้าของเขา
อ๋อ
แล้วทีนี้แกเอาไม่ทันเอางานไม่ทันแกก็เลยสั่งเพิ่มอีก
ครับ อยู่อะไรนะพิษโลก
พิโลก
คันนี้โทนสีเป็นไงพี่
ตัวนี้จะเป็น ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรเขียวมะนาวเหลืองมะนาวอะไรเนี่ย พี่ผสมมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวต้องรอชม
เดี๋ยวจะได้เห็นกันเพราะว่าเดี๋ยวรอตั้งระบบเสร็จแล้วพี่จะถอดเอาลง แล้วก็น่ะทำพวกกระบอกพวกอะไรนั่นแหละเตรียมละเตรียมลงสี สีสวยตัวนี้สีสวยมาก ผสมมาลิตรละหลายตังค์
ตัวนี้กี่ใบตัดครับ
ตัวนี้11
ไอ้ตัวแรกๆของพี่อาร์ตนี่ ยกขึ้นไหม
ยกใช่ยกจะเป็นยกเงี้ยเนี่ยตามรูปเสื้อเลยจะเป็นยกเงี้ย
ใช่
เนี่ยจะเป็นยกเงี้ย
ครับ
จะเป็นยกขึ้น พอนั่นมาออกแบบอะไรต่ออะไรใหม่แขนพับ ได้ดี
ครับ
สวยพับไปข้าง
ไม่ทำระบบไอ้กระบอก พับ กระบอกไอ้ไฮดรอลิก
อ๋อ ทำรถพี่เองอะพี่ทำ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้รถลูกค้าบางทีเขาก็เอาเขาก็ไม่เอาอะไรเงี้ย
ครับ
ให้เรามีสิทธิ์ให้เขาเลือกเราให้เขาเลือกเอา
ถ้าว่ามีกระบอกก็อาจจะเพิ่มเงิน
ก็เพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปตามมูลค่ากระบอกเท่าไหร่สายเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็ทำไป
ก็สามารถทำได้นะ
เราเต็มใจทำให้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้นะเจ้าของกันละ
เดี๋ยวต้องรอชมตอนเสร็จ โครงสร้างสแตนเลส ตัวนี้ใช้เลส304ไหมพี่
304ครับ
แท้เลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ตัวท็อปนี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ช่างอาร์ต
เดี๋ยวรอติดตามเลยเดี๋ยวจะเอาไปขึ้นชั่ง
ครับ
ครับว่ามันจะหนีจากงวดที่แล้วเยอะไหม
ครับผม
เพราะว่าอีคันที่แล้วของเขาอ่ะรู้น้ำหนักอยู่ เพราะว่าเราไปชั่งมาอันนี้เดี๋ยวจะลองดูว่า มันจะหนีไปเยอะไหม
ครับ
ไล่ในส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปหลายหลายอย่างออกไปเยอะเหมือนกัน
ครับ ตัวนี้ลูก roller นี่เอาเป็นเหล็กหรือว่า
เป็นเหล็กครับเป็นเหล็กลูก roller เหล็ก
ครับ
เหล็กอัดจาระบี ไม่ได้ใช้น้ำมันเพราะว่าซินอะไรก็เอาน้ำมันไม่อยู่ ซินอะไรก็เอาน้ำมันไม่อยู่หรอก
ครับ แล้วล้อนำนี่เป็นลูกปืนไหม
เป็นลูกปืนครับลูกปืนใน จะเป็นลูกปืนอยู่ข้างใน
จะเป็น2ตัวใช่ไหม
ใช่ และมีซินปิด ง่ายล้อน้ำใส่ได้ เกือบทุกอู่อะ แต่ราคามันสูง คนก็ไม่ค่อยนิยมมันเท่าไหร่
ครับ
แต่พี่ว่ามันทนดี มันทนดีสำหรับคนที่ว่าใช้นะอยากได้ทนทนนะ ทนแน่นอน 100%
ตัวนี้ไอ้ใบแท็กเป็นยังไงตัวกล่องหรือว่ายังไงพี่ ลูกค้าเอาแบบไหน
คันนี้เอาแบนครับแบน2 นิ้ว
แบน2 นิ้ว
เป็นแบน2 นิ้ว
ตัวนี้โซ่ใช้เป็นเบอร์อะไรพี่
เบอร์100
เบอร์100
โซ่จะเป็นเบอร์100
เคยลองไหมว่าได้นานไม่กี่ไร่
อ๋อมันล็อกมันโซ่มันตายตัวของมันอยู่แล้ว แล้วแต่คนฝืนไม่ฝืนใช้กันยังไง
ครับ
แล้วแต่พื้นที่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็ 7-8 พัน 9,000อะไรมันได้อยู่แล้วแต่ถ้าไปโซนทาง อีสานหรือว่าโซนพิษโลกโซนอะไรพวกนี้มันก็ได้น้อยหน่อย
ครับ
เพราะว่าดินเขาเป็นดิน อย่างนั้นไป
ก็ใช้คุ้มเลยแหละเนาะ
ใช้คุ้มใช้คุ้ม
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย
อันนี้ก็
เกิน
60-70แล้วล่ะมันเกินแล้วล่ะเพราะว่ามันไล่ระบบออกไปมั่งแล้วเนี่ยออกไปทำสีแล้ว
เกินครึ่งแล้ว ครับ
เหลือเดินสายเหลือเดินอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์ช่างไฟมาไว้สาย
โอ้ครับ
เดินสายเดินอะไรก็วันจันทร์อังคารก็คงได้ ยกหน้าให้ดูกันแหละ
ครับผมโอเคครับ
ลองดูโซ่ตัวใหม่นี่ของอู่พี่เอง ของออเจริญ
อ่ะเดี๋ยวไปดูโซ่หน่อยครับ อ๋อนี่ครับ ใบนี้เลยใช่ไหมที่ใส่คันนี้
ใช่ใช่ใบนี้เลย เนี่ยของพี่จะเป็น จะตีเลย AJR
ครับ
เอออเจริญ
อ๋อแล้วไอตัวนี้เราสั่งทำเป็นของเรา
ใช่ครับ
เป็นสเปคของเรา
ใช่ครับ
อ๋อ
ลองดู
ครับ
แต่พี่เอาไปลองดูแล้วมันทนนะ
ครับ
มันก็ทนเลยเหอะ
ตัวนี้กี่ใบครับต่อข้างหนึ่งใบ
ใบจะอยู่88ใบ
88ใบ
ครับ แล้วก็มันจะมี
จะตามช่างอาร์ตไปดูครับ
ก็มันจะมีเปาหยิบลูกกันเลยตัวใหม่ให้พี่ ในกระสอบอ่ะ แป๊บหนึ่งมันดัง เนี่ยเสียง อ่ะ คือชุบแข็ง โซ่มันแข็งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วนี่ลูกเลิก
อ๋อ ครับ
บ่าลูกปืนฟิต
ครับ
ครับ เนี่ย
อันนี้ใส่ลูกปืนเบอร์อะไรพี่
6304ครับลูกปืนใหญ่
ครับ
6304 ต่อหยิบ6304ตัวหันหลังไปอยู่หลังตู้ลำโพงหันหลังไป ฝั่งนี้อยู่หลังตู้ลำโพง ลูกปืนอย่างเดียว เนี่ยก็จะเป็น6304
ครับ
เป็นลูกปืนใหญ่
อ่า
นั่นเราก็ใส่อัดเข้าไป ต้องอัด
ครับ
ครับ โอเคแค่นั้นแหละนอกจากนั้นก็สไตล์เดิมๆ <laughs> มีเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
เปลี่ยนไปเยอะอีกหลายอย่าง แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้มันได้ผลแล้วเราค่อยโชว์
ครับ อ่ะก็ฝากไปด้วยครับวันนี้แวะมาเล่นหน่อยครับ มาอัปเดตครับเดี๋ยวรอชมครับ จะได้ชมเร็วๆครับเร็วๆนี้แหละ ฝากกดติดตามไว้เลยครับสวัสดีครับ